คือพี่รู้สึกว่าเป็นต่อมาประสบความสำเร็จด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะความดวงด้วยนะ
อืม
ดวงที่นักแสดงแต่ละคนมาเจอกันแล้วเคมีมันได้อะมันเป็นคนแก๊งที่แบบว่าสุดทุกคนน่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ได้เคยเจอหรือทำงานด้วยกันมากับอย่างกับพี่คริสหรือกับพี่อู๊ดหรือ
กับพี่เจี๊ยบเนี่ยเคยเจอกันเวิร์กช็อปหนังเรื่องหนึ่งพี่อู๊ดนี่ก็เพิ่งเข้าวงการครั้งแรกเลยเราไปเจอที่คาเฟ่เลยก็พี่อู๊ดมาแล้วก็ชาคริตนี่ไม่เคยเจอกันเลย
เอาพี่อู๊ดมา
อ่า
มาทำงานครั้งแรกตีกันชิบเป๋งเลยตีกัน
ไม่ถูกกันเหรอ
ในเป็นต่อเนี่ยแหละ
ใช่ ถ่ายเป็นต่อได้2 อาทิตย์พี่เป็นคนบอกพี่นกว่าพี่ไม่เล่นละเรื่องนี้
เพราะว่า
เกลียดชาคริตแย้มนาม
ฮะ
เกลียด เป็นต่อเนี่ยเกิดขึ้นเพราะชาคริตอยากเล่นซิทคอมมันก็มีความแบบว่าซิทคอมในความคิดของกูเป็นไปแบบนี้เป็นฝรั่งเลยเป็น
เออ
Friends
อ่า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 
ดูต้นฉบับ
ฝรั่งเลยฝรั่งเลยจะไม่มาโบ๊ะบ้าเอาตีหงตีหัวไม่เอา
เออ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 